สวัสดีค่ะ อากาศดีๆเช้าๆแบบนี้นะคะ มาออกกำลังกายกันดีกว่านะคะ จะได้กระปรี้กระเปร่าไปตลอดทั้งวันเลย อ่ะ มาวอร์มสักนิดสักหน่อยนะคะ ยืดเส้นยืดสาย อย่างนี้ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาเท่านี้ก่อนค่ะ มาแขนบ้างดีกว่านะคะ ให้มันกระชับกันสักหน่อยนะ อ่ะ กางออกมาค่ะ แล้วก็อย่างนี้ พับเข้าพับออกนะคะ ยี่สิบครั้งค่ะ พร้อมกัน เริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ เริ่มตึงแล้วเนาะ อ่ะ ขาบ้างค่ะทีนี้ ยืดออกมาแล้วก็เตะขึ้นมาเลยนะคะ ข้างละสิบที เบาๆ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สองข้างค่ะ
Can really use a wish right now, wish right now, wish right now.
หนึ่ง สอง สาม
Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars?
สี่ ห้า หก
I can really use a wish right now, wish right now, wish right now.
เจ็ด แป ด เก้า
Yeah, somebody take me back to
สิบ อ่าทีนี้วิ่งอยู่กับที่ค่ะ โอ้ จ็อกกิ้งกันสักหน่อยนะคะ การวิ่งนี่ต้องบอกว่าถือเป็นการ cardio ที่ดีมากนะคะ burn ได้ดีเลยแหละ ดึงเอาไขมันส่วนเกินที่มันสะสมในร่างกายค่ะ ออกมาใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ หายใจลึกๆด้วย ระหว่างนี้เราวอร์มวิ่งไว้ก่อนนะคะ ทีนี้จะวิ่งสไลด์ค่ะ ซ้ายขวาจะได้ไม่เบื่อนะ สไลด์แบบนี้ นี่สลับไปด้วยนะคะ
So can I get a wish to end the politics and get back to the music that started this shit? So here I stand, and then again I say, I'm hoping we can make some wishes out of airplanes, some wishes out of airplanes.
เริ่มอุ่นเครื่องแล้วก็กระโดดตบกันสักหน่อยค่ะ จำนี่แจ็คหน่อยนะ
Yeah.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
To the floor and make me see your energy because me not play no hide and seek.
สิบ แปดสิบเก้า ยี่สิบ พักหายใจก่อน
You have make me feel weak, girl. Free. Anytime you wine and catch it, the selector pull it up and put it on repeat, girl.
อ่ะ พักหายใจได้ที่แล้ว กางแขนออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกขาขึ้นมาข้างๆนี่ ท่านี้ สาวอวบหนุ่มอวบทำได้ไม่ยากนะคะ อ่ะหายใจสักหน่อย หนึ่ง เห็นชัดไหมหนึ่ง สองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะสลับข้างกันอีกบ้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะสควอตกันบ้างนะคะ ประสานมือออกไปแบบนี้ ให้ดูข้างๆอย่างนี้บ้าง ก็ย่อลงมา สักสิบทีค่ะ กระชับต้นขาสะโพกก็จะได้สวยด้วยนะคะสไลด์ไขมันเซลลูไลท์ที่ขาออกไปค่ะ ชัดไหมอ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้าอ้าว อีกสักท่าหนึ่งอีกสักท่าหนึ่งนะคะทีนี้เมื่อกี้เรายกแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ อยากให้ยกเตะสลับแบบนี้อีกนะคะถามว่าทำไมชอบให้ยกขายกแขนมันได้ทั้งแขนและขาและพุงด้วยนะคะทีนี้สลับข้างบ้าง อย่างนี้นะคะ หนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะสลับข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิอ่ะ พอแล้วกันเนาะเช้านี้อ่ะยืดสักหน่อยค่ะ หายใจเข้าลึกๆผ่อนคลายนะคะ การ warm up cool down สำคัญมากนะคะ ทั้งก่อนและหลังออกกำลังกาย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ cool down เนี่ยบางทีกล้ามเนื้อมันเกิดการบาดเจ็บนะคะ ต้องยืดด้วยนะคะ ท่ายืดของพี่ก็ง่ายๆ ยืดแล้วก็เนี่ยยืดๆเอามือแตะปลายเท้าไป ให้ดูฝั่งนี้แล้วกันนะ
When I was trying to get it to that subway, and back when I was rapping for the hell of it.
นะคะยืดลงไป
But nowadays we rapping to stay relevant. I'm guessing that if we can make some wishes out of airplanes, then maybe, oh maybe I go back to the days before the politics that we call the rap game.
ตึง มากเลยเนาะ จะรู้สึกว่าตึงขา นะคะ มากๆเลยช่วงน่อง
And back when ain't nobody listened to my mixtape.
พยายามย่อลงไป
And back before I tried to cover up my slang.
อ่ะ ทีนี้ ยกแบบนี้ค่ะ
But this is so the data what's up, Bobby Ray.
แล้วก็ยืด
So can I get a wish to end the politics and get back to the music that started this shit?
ออกไป จะได้สบาย ตัว
So here I stand, and then again I say, I'm hoping we can make some wishes out of airplanes.
อ่า สลับข้างค่ะ
Wishes out of airplanes.
โอ้ ยืนแบบนี้อีก
Yeah.
สลับขาไปข้างหนึ่งนะคะ พยายามหายใจเข้าลึกๆนะคะจะได้สดชื่นด้วย ข้างหนึ่ง
You and me.
เรียบร้อย <laughs> หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยบางทีเรามีเวลาอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็ลองออกกำลังกายตามคลิปนี้แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ จะได้สดชื่นไปทั้งวันไม่ว่าจะไปเรียนไปทำงานไปทำอะไรก็ตามแต่เราจะได้มีความกระปรี้กระเป๋าด้วย และจะบอกเลยว่าการออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยนะเห็นผลดีมากๆเลยนะคะ กระบวนการทำงานกระบวนการเผาผลาญจะยิ่งดีไปอีกนะคะ ลองดูค่ะตื่นมาออกกำลังกายตามกิ๊กแบบนี้นะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย